สวัสดีค่ะสวัสดีสมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านทุกกลุ่มนะสวัสดียามเช้าเช้าวันศุกร์ที่ 30 กันยายน พศ 2565 กับการวิเคราะห์กราฟคู่ GU สำหรับกราฟ GU แท่ง day วันนี้จบเป็นแท่งน้ำเงินที่บอกว่ามีแรง buy มากนะคะ แต่ต้องบอกว่าวันนี้วันศุกร์นะคะ จะ buy ต้องไป buy ที่รับค่ะ H4 ว่ายังไง H4 นี่เจอ area แนวต้านเลยนะคะ H4 เจอ area แนวต้านนะคะ แสดงว่าอาจจะย่อลงนะคะ GU นะคะ ไปดู H1 ค่ะ ตอนนี้อยู่ area แนวต้านนะคะ GU นะคะ โอกาสที่เขาจะย่อมาที่แนวรับนั้นมีตรงนี้จะกลายเป็นแนวรับนะคะ รับที่ 1 และรับที่ 2 นะคะคาดการณ์ว่าวันนี้ GU น่าจะย่อนะคะ ทุกคนเพราะว่านะคะลืมเบรกเลยนะ เมื่อคืนขึ้นไปไม่มีเบรกนะคะ แต่ไปทะลุถึง H4 นะคะ GU มีโอกาสลงมาแนวรับนะคะ ตอนนี้อยู่แนวต้านค่ะนะคะเช้านี้อาจจะเห็น GU นะคะ ย่อมาตรงนี้นะคะ ต้องดูหน้างานอีกทีหนึ่งนะ แล้วก็นี่แผนแนวต้านต่อไปนะคะ ต้านที่ 2 นะ โอเค นี่คือแผนการเทรดกราฟ GU ในเช้านะคะ วันศุกร์นะคะที่ 30 กันยายน พศ 2565 ขอให้ท่านพอร์ตฟ้าสดใสกำไรทุกวัน ขอให้ท่านมีความสุขและประสบความสำเร็จในการเป็นเทรดเดอร์ ขอให้ท่านมั่งคั่งร่ำรวยค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวโค้ชแพมส่งเข้าไป สวัสดีค่ะ